สวัสดีครับนี่คือป้ายคิว แบบพิเศษนะ ป้ายคิวตัวนี้ก็จะโชว์ตัวเลข แล้วก็บอกเป็นเสียงภาษาไทยได้ว่าคิวที่เท่าไหร่ นอกจากนั้นก็ยังสามารถบอกจำนวนของสินค้าว่ามีเท่าไหร่ มีกี่ชิ้น แล้วก็บอก ได้ว่ามีกี่บิลในสินค้าชิ้นนั้น และยังสามารถจะบอกว่าคำที่เราต้องการเช่น คำในในป้ายนี้ก็จะอัดไว้ที่ คำว่าไอจามเชิญด้านนอก ป้องกันผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ สุ่มเสี่ยงที่จะเข้ามาในร้านที่ อาจจะทำเป็น แพร่เชื้อที่เราอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนสามารถจะป้องกันได้ ทีนี้ก็จะ บอกได้ว่าสินค้าหมดแล้วนะครับสินค้าหมดก็สามารถที่จะบอกได้ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ วิธีการใช้อันดับแรกนะครับเราก็กด หมายเลขคิวก่อนนะครับหมายเลขคิวเราก็อาจจะกดปุ่มบวกตรงนี้ เลขบวก หรือว่าหมายเลขที่เราอยากที่จะให้เข้ามารับของนะ หมายเลขสมมติเรากดเป็นหมายเลข หนึ่ง สอง สาม หมายเลขหนึ่ง สอง สามนะ ทีนี้เราก็กดปุ่มต่อไปเพื่อจะบอกว่า มีจำนวนเท่าไหร่หมายเลขหนึ่งสามมีจำนวน สี่สิบห้าแล้วสี่สิบห้า สี่สิบห้าปั๊บ พอสี่สิบห้าปั๊บก็กดปุ่มต่อไปว่าใน หมายเลขเนี้ยมีกี่บิลสมมติว่าสองบิลนะครับกดเลขบวกนี่ก็ได้ สองอ่ะแล้วเรากดผิดนะครับสามารถจะกดรีเซ็ตได้ที่เขียนปุ่มที่เขียนว่ารีเซ็ต ทีนี้เราก็มาแก้ไขที่เรากดผิดใหม่ อ่าโอเค สังเกตได้ว่า เมื่ออยู่ในฟังก์ชันไหนนะครับมันก็ตัวเลขก็จะติด เราก็สามารถรู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อันนี้เรากดที่บิลนะครับบิลเพราะว่าบิล ไฟสีแดงก็จะติดที่บิลถ้าจำนวนไฟสีแดงก็จะติดที่จำนวนถ้าหมายเลขไฟสีแดงก็จะติดที่ตรงด้านล่างตรงนี้นะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็กด กดสามารถกดเช็คได้นะครับกดปุ่มต่อไปตรงนี้ อันนี้คือหมายเลขหนึ่งสองสาม มีจำนวนสี่สิบห้าบิลสี่สิบห้าชิ้น มีสามบิลทีนี้เราก็กดปุ่มเสียงได้เลย
เชิญหมายเลข หนึ่ง สอง สาม จำนวน สี่ ห้า ชิ้น สาม บิล ค่ะ
ทีนี้ก็สามารถจะปรับเสียงได้นะครับให้เสียงดังเสียงเบาเราสามารถจะกดซ้ำไปได้
เชิญหมายเลข หนึ่ง สอง สาม จำนวน สี่ ห้า ชิ้น สาม บิล ค่ะ
อ่าโอเค ทีนี้เราสามารถจะ เคลียร์ค่าทั้งหมดได้ก็คือล้างค่าทั้งหมดได้ ถ้ากดปุ่มต่อไปเนี่ยมันจะดูว่า อยู่ที่ค่าที่เท่าไหร่นะ การเคลียร์ค่าทั้งหมดกดปุ่มสีแดงสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เขียนว่าล้างทั้งหมดนะ อ่ามันจะล้างทั้งหมดเมื่อเรากดเช็คนะครับโดยกดปุ่ม ที่เขียนว่าต่อไปตัวนี้มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับอันนี้คือ ลำดับหมายเลขอันนี้คือจำนวนอันนี้คือบิลนะตัวจุดนี้ก็จะบ่งบอกว่าเรากำลังทำงานอะไรอยู่นะ ทีนี้ก็มีปุ่มพิเศษขึ้นมานะที่เขาต้องการก็คือปุ่มนี้นะครับลองฟังดูนะ
ไอ จาม เชิญด้านนอก
แล้วก็ปุ่มนี้นะครับหมดที่ทั้งหมด
สินค้าหมด
อ่าก็สามารถจะบอกได้นะโดยใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ สามารถจะปรับคิวอะไรต่างๆทั้งหลายได้อ่าอันนี้ก็จะเป็น สินค้าที่เป็นป้ายคิวอเนกประสงค์นะครับ สามารถจะสั่งซื้อก็ได้ตามเลขข้างล่างนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ